เนื่องจากทางเรา Dhamma Baramee นะครับ แจกฟรีพระผงจักรพรรดิลูกแก้วจักรพรรดิประคำจักรพรรดิ108 เม็ดบทสวดมนต์และมีอีบุ๊ก9พระคาถาศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แจกเพื่อเป็นธรรมทาน หากท่านใดสนใจให้ inbox มาที่เพจ Dhamma Baramee ลิงก์เพจและลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
กันนะ ชาวราศีกันนะครับของคนที่เกิดในวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกันว่าชาวราศีกันในเดือนนี้มิถุนายน 2565 นะครับ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภของท่านน่ะ ในเดือนนี้และวิถีชีวิตของท่านน่ะเป็นยังไงบ้างของชาวราศีกันนะ แอดมินขอให้ชาวราศีกันนะครับสำรวมจิตสำรวมใจนะครับเป็นเวลา30วินาทีนะเดี๋ยวแอดมินจะเปิดไพ่ขึ้นมานะครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ดูดวงนะครับแอดมินก็ขออนุญาตแนะนำสินค้าในกลุ่มบริษัท LCH นะครับ Lady Care by Herb นะ ของคุณปุ๊ คุณปุ๊ท่านนี้ก็เป็นพี่สาวที่นับถือของแอดมินเองนะครับผลิตภัณฑ์นี้มีอะไรบ้างที่แอดมินอยากแนะนำเสนอนะครับ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม LCH โคคูมินน้ำมันมะพร้าวผสมสารสกัดขมิ้นชันช่วยบรรเทาอาการปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดเมื่อยตามร่างกายอาการกรดไหลย้อนสำหรับผู้ที่มีอาการหรือผู้สูงอายุ และยังสามารถช่วยสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายได้อีกด้วย Camela ครีมนวดขมิ้นไพรบรรเทาปวดบรรเทาอาการปวดอักเสบฟกช้ำเคล็ดขัดยอกแก้ปวดเมื่อยตามข้อต่างๆในร่างกายตัวครีมซึมเข้าผิวเร็วเย็นไม่แสบร้อนต่อผิวไม่ทิ้งคราบไม่เหนียวเหนอะหนะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณปุ๊โทร
0629949928
หรือแอดไลน์ตามลิงก์ข้างล่างนี้
มาครับเราก็มาดูของชาวราศีกันกันนะก่อนแอดมินจะหงายไพ่นะครับก็ขอให้ ชาวราศีกันทุกท่านนะครับ ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิตนะครับทั้งหน้าที่การงานการเงินและความรักนะครับแอดมินขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีครับผม ไพ่ใบแรกของชาวราศีกันไพ่ที่ท่านได้คือไพ่ใบแรกคือไพ่9เหรียญเงิน Nine of Pentacles มาเรามาดูกันไพ่9เงินนะครับ ไพ่9เหรียญเงิน เดือนนี้นะครับ สถานะทางการเงินของชาวราศีกันก็ถือว่าไม่ได้แย่นะแอดมินก็ถือว่ามองว่าดีเลยนะครับ ปัญหาเรื่องการเงินของท่านนะครับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินนะที่เคยมีมานะครับก็เขาเรียกว่าจะมีทางออกให้กับตัวท่านเองนะมีเรื่องมีปัญหามีแนวทางแก้ไขมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือเรื่องการเงินของท่านนะให้มีความมั่นคงได้9เหรียญเนี่ยแต่ว่าเรื่องงานเนี่ยนะครับก็จะมีคนคอยสนับสนุนคอยให้การช่วยเหลือคอย support ท่านอยู่ในเดือนมิถุนายน2565นี้นะครับการเงินโอเค ถือว่าไม่ลำบากอะไรอยู่ค่อนข้างที่ว่าจะในเดือนนี้ของชาวราศีกันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกินมีใช้มีเก็บพอสมควรเลยทีเดียวนะแต่ตัวท่านก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยโอเคกับความเป็นอยู่ณปัจจุบันเท่าไหร่ ยังมองว่าท่านยังคิดเสมอว่าในเดือนนี้ ตัวเราน่าจะทำอะไรได้มันที่มันได้ดีกว่านี้ได้มั่นคงกว่านี้ได้ยอดเยี่ยมกว่านี้อ่ะมันเป็นความคิดของชาวราศีกันนะครับในเดือนนี้นะ ก็ค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับเดือนนี้เราดูไปก่อนงานท่านมีงานอะไรอยู่เนี่ยท่านก็ ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เต็มที่นะครับการเงินก็บริหารจัดการให้ดีนะแต่เดือนนี้การเงินแอดมินบอกว่าอยู่ ในเกณฑ์ในจังหวะที่ค่อนข้างจะดีเลยไม่ได้มีความขัดสนอะไรมากมายนะ เรามาต่อกันไพ่ใบที่2ไพ่ใบที่2คือไพ่ใบที่2ไพ่ The Magician นะไพ่จอมเวทนะไพ่ใบนี้ก็ไม่ค่อยหยิบไม่ค่อยได้นะ ไพ่ใบนี้มันจะเป็น บุคลิกลักษณะของชาวราศีกันบ่งบอกว่าตัวชาวราศีกันเนี่ยค่อนข้างจะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความคิดสร้างสรรค์มากเลยนะไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรเนี่ยถ้าคุณหยิบจับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนั่นจะเป็นโอกาสทางธุรกิจโอกาสทางความสำเร็จในอนาคตของคุณเนี่ยเขาเรียกว่า คิดอยากได้เงินได้เงินคิดอยากจะได้ทองก็ได้ทองนี่แอดมินก็ไม่ได้พูดเวอร์จนเกินไปนะตรงนี้ มันเป็นโอกาสจังหวะโอกาสชีวิตในเดือนนี้ของท่านดีนะครับโอ The Magician เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไพ่นักเวทเนี่ยเขาเรียกว่าเดือนนี้นะโอกาสทางด้านธุรกิจหนึ่งโอกาสทางด้านการเงินมันจะมีเข้ามาโดยที่ว่าตัวท่านเนี่ย ไม่ทันได้คิดไม่ทันได้คาดฝันว่าเฮ้ยตัวเรา จะมีโอกาสได้เงินมาขนาดนี้เหรอตัวเราจะมีโอกาสได้ โชคลาภได้งานขนาดนี้เหรอมันจะมีงานดีๆเข้ามาจำเขาเรียกว่า เหตุปัจจัยโอกาสจังหวะท่านมาถึงในเดือนมิถุนายนนี้นะครับตรงนี้โอเคเลยเนี่ยไพ่ The Magician เนี่ยดีนะแล้วตัวท่านค่อนข้างจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่มันท้าทายกับความรู้ความสามารถตัวเองด้วยหรือชอบเป็นคนชอบคิดประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมาทำอะไรให้แบบให้มันเป็นรูปเป็นร่างให้มันสำเร็จเข้ามาเพื่อ พิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ว่าตัวเรามีความสามารถเพียงพอเป็นคนที่ชอบประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆ อาจจะ บางคนอาจจะถนัดด้านศิลปะใช่ไหม อาจจะทำงานอาจจะทำเกี่ยวกับด้านงานศิลปะเกี่ยวกับขายเสื้อผ้าคุณอาจจะออกแบบลายสกรีนขึ้นมาใหม่ทำมันสวยๆเนี่ยอาจจะตีตลาดแล้วแบบ ดังเป็นพลุแตกได้เงินได้ทองก็เป็นไปได้นี่แอดมินยกตัวอย่างนะตรงเนี้ยงั้นคอยดูนะครับจังหวะในช่วงเดือนนี้แหละมันจะเป็นโอกาสเรื่องงานเรื่องแบบ มันจะมีเหตุปัจจัยให้แบบว่าจังหวะให้คุณได้งานที่ดีโอกาสที่ว่า ไอเดียของคุณที่มันจะบรรเจิดอะนะ มันจะมาตรงนี้แหละเช่นคุณอาจจะมีไอเดียอะไรบางอย่างคิดขึ้นมาทำขึ้นมาแล้วมันประสบความสำเร็จมันปังขึ้นเนี่ยนะครับโอกาสชื่อเสียงเงินทอง แล้วก็งานที่มั่นคงเนี่ยมันจะมีเข้ามาไหลเข้ามาเรื่อยๆในเดือนนี้ The Magician บอกไว้ เรามาดูกันใบที่3 ไพ่ใบที่3ไพ่ Seven of Cups นะไพ่ของคนช่างฝันเหมือนกันนะขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นตัวคุณเหมือนกันนะครับชาวราศีกันนะ ก็หวังถึงความสำเร็จในอนาคตหน้าที่การงานที่มั่นคงการมีเงินเยอะๆ การมีโอกาสทางธุรกิจเพื่อนฝูงชื่อเสียงสังคมตอนนี้ มันเป็นจุดที่ว่ามันรอคุณอยู่ในอนาคตแล้วมันอยู่ที่ว่าณปัจจุบันเนี่ยคุณจะสู้กับมันหรือเปล่าคุณจะทำกับมันหรือเปล่าถ้าคุณทำคุณสู้ต่อไปเนี่ย ความสำเร็จไม่ จะไม่ได้เป็นเพียงแค่ความเพ้อฝันมันจะรอคุณอยู่และคุณสามารถจับต้องได้ตรงนี้แอดมินฟันธงไว้เลย นะ ไม่ใช่หมอลักษณ์นะครับ <laughs> ก็เลยบอกว่าเอาแอดมินก็รับประกันให้ในระดับหนึ่งเลยว่าคุณสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จในภายภาคหน้าได้ตรงนี้นะ โอเคนะครับยังไงก็พยายามสู้ๆนิดนึงนะ อดรนอดทนแล้วก็ กัดฟันสู้กับมันใช้สติปัญญานะครับควบคู่ นะแอดมินเชื่อว่าตัวคุณทำได้และทำได้ดีด้วยของชาวราศีกันเรามาต่อกันไพ่ใบที่4เลยนะครับไพ่ใบที่4คือไพ่ใบที่4ไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่1เหรียญนะครับไพ่1เหรียญนะครับสถานการณ์ ในช่วงนี้ของคุณนะครับโดดเด่นนะ ไพ่จำไว้นะไพ่1เหรียญ1ดาบ1ไม้เท้านะครับ1ถ้วยอันนี้เขาเรียกว่า เป็นไพ่ของการเริ่มต้นที่ดีนะครับการเงินของคุณเนี่ย จะมีโอกาสตั้งเนื้อตั้งตัวและมีโอกาสประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างดีนะคุณมีโอกาสจะเจอเพื่อนใหม่เพื่อนฝูงที่คอยให้คำชี้แนะคอยให้การช่วยเหลือ นะทางหน้าที่การงานทางการเงินและคุณจะมีที่ปรึกษาทางการเงินที่ดีนะครับทำให้คุณวางแผนให้อนาคตให้กับคุณเนี่ย ให้มีแนวโน้มว่าในอนาคตภายภาคหน้าเนี่ยคุณสามารถประสบความสำเร็จอย่างสูงได้ตรงนี้อดทนรอนิดนึงนะครับสู้ๆนะ อดทนรอใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วที่คุณจะมีความก้าวหน้าทางด้านการเงินและมีโอกาสประสบพบเจอความสำเร็จต่อไปตรงนี้คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเดือนมิถุนาเจอสังคมใหม่ๆเจอเพื่อนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้นะครับ ได้เรียนรู้ทัศนคติของแต่ละคนว่าเขามีแนวคิดยังไงมีความรู้มีความสามารถด้านไหนที่คุณจะสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองคุณได้เนี่ยตรงนี้มันจะมีเข้ามาให้คุณเรียนรู้และคุณก็ศึกษาพัฒนาศักยภาพตัวเองต่อไปและคุณจะสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้ไพ่ใบที่5คือ ไพ่ใบที่5ไพ่ Page of Swords ไพ่เด็กถือดาบนะ อันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของส่วนตัวชีวิตนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ รู้สึกว่า เรื่องส่วนตัวนะปัจจุบันตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเรื่องวุ่นวายใจอยู่เหมือนกันนะเรื่องบางเรื่องก็เคลียร์ไม่ตกคิดมากกังวลใจไม่สบายใจกุ้มอกกุ้มใจปัญหาบางเรื่องเนี่ยก็รู้สึกว่าคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกมันก็วนอยู่ในหัวงั้นน่ะปัญหาไม่ไปไหนแต่สุดท้ายก็มา คิดมากหาทางออกไม่ได้กังวลเหมือนกันแต่หลักๆเนี่ย Page of Swords เนี่ยจะเป็นเรื่องของ ปัญหาที่คุณกังวลใจอยู่มันก็ไม่ใช่ปัญหาเรื่องใหญ่โตอะไรมากมายนะมันเป็นปัญหาเรื่องกระจุกกระจิ๋มอะเรื่องเล็กน้อยอะบางทีอาจจะเป็นเรื่องแฟนบ้าง เรื่องงานบ้างบางที บางสิ่งบางอย่างมันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยคุณก็มาคิดเล็กคิดน้อยไม่สบายใจไปก่อนนะเป็นอย่างนี้นะ ส่วนเรื่องของบริวารลูกหลานบริวารเนี่ยคุยนิดนึงตรงนี้นะครับก็ ต้องเข้าใจนะครับว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ค่อนข้างแบบ control ไพ่เด็กถือดาบเนี่ย Page of Swords เนี่ยเด็กถือดาบเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนรั้น เป็นคนดื้อเป็นคนที่ control ยากนิดนึงนะแต่ก็โอเคครับก็เรียกเป็นตามภาษาวัยอยากรู้อยากเห็นนะเรียกบุตรหลานของท่านนะครับ ค่อนข้างจะเป็นคนอยากรู้อยากเห็นส่วนบริวารลูกน้องนะก็ เป็นคนทำงานทำจริงแหละเป็นคนมีความขยันแต่เวลาบทจะขี้เกียจก็คือขี้เกียจ control ยากนิดนึงนะครับสำหรับ ชาวราศีกันย์ที่ได้ไพ่เดี๋ยว Page of Swords ขึ้นมาอ่ะอย่าไปกังวลอะไรมากก็ยังไม่ได้มี จุดบกพร่อง มีจุดเสียอะไรนะครับก็ยังโอเคอยู่ตรงนี้ เรามาต่อกันไพ่ใบที่6คือ ไพ่ใบที่6ไพ่ Seven of Wands นะไพ่7ไม้เท้านะในรูปก็จะเป็นภาพของนักสู้สาวนะครับ ที่กำลังเหมือนผ่านการต่อสู้มาอย่างโชคโชนเลยแล้วก็จะมีไม้เท้านะครับ ปักเรียงล้อมรอบตัวของหญิงสาวคนนี้ไว้ถึงหมด6อันและในมืออีกอันหนึ่งเป็น7นะ ก็ตรงนี้ก็เรื่องราววุ่นๆในที่ทำงานก็มีอยู่เสมอนะครับตรงนี้เรื่องราวภายในที่ทำงานในองค์กรว่าตอนนี้มันมีเรื่องอะไรเข้ามาบ้างเราก็ต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาเข้าไปเคลียร์ไปพูดคุยเข้าไปบริหารไปจัดการเนี่ยสุดท้ายเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่พ้นความสามารถของคุณคุณก็จะสามารถแก้ไขเหตุการณ์แก้ไขปัญหาต่างๆไปได้นะครับไปด้วยดีผ่านนะ แต่ช่วงเดือนนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะหลายสิ่งหลายอย่างเพราะว่าตัวคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะมีความรู้มีความสามารถเป็นคนที่โอเคมีทัศนคติที่ดีเนี่ย คนในหลายคนที่เขามองเขาก็อยากจะเข้ามาพูดคุยมาอยากมาปรึกษาคุณนะครับตรงนี้ก็เหนื่อยนิดนึงนะแต่มันคุ้มแหละนะครับเพราะคุณจะได้รับชื่อเสียงความไว้วางใจ นะ จากคนรอบข้างนะครับตรงนี้แล้วก็ โอกาสต่างๆทั้งการงานแล้วก็ การเงินที่จะเข้ามาอย่างไม่ขาดสายด้วยงั้นรอรับให้ดีแล้วกันสำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้ ไพ่ใบที่7คือไพ่ใบที่7ไพ่ The World ไพ่นางฟ้าประคองโลกหรือไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์นะตรงนี้ นะ ก็ไม่ต้องพูดนะไพ่ใบนี้มันก็บ่งบอกในตัวของมันเองแล้วว่าไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับ การงานการเงินในกระเป๋าหน้าที่การงานการเงินของคุณนะครับมันจะเต็มไปด้วยความสำเร็จเข้ามา สิ่งใดที่คุณตั้งใจคิดเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจริญเติบโตในหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นนะครับมันก็จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณขออย่างเดียวว่าขอให้คุณได้สู้กับมันทำมันอย่างสม่ำเสมออย่างเสมอต้นเสมอปลาย สู้กับงานให้อย่างเต็มที่และสุดท้ายนะครับคุณก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับโอกาสดีๆเข้ามาเราก็ไขว่คว้าไว้ทำงานทำให้เต็มที่สู้ให้สุดความสามารถนะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับมันก็อยู่ไม่ไกลเกินฝันไม่ไกลเกินเอื้อมในสิ่งที่คุณคิดเอาไว้แอดมินบอกเลยตรงนี้ เรามาต่อกันไพ่ใบที่8ไพ่ใบที่8คือไพ่ <coughs> ไพ่ใบที่8ไพ่Five of Wands ไพ่ห้าไม้เท้าในรูปแล้วเราจะภาพเห็นภาพของมีการต่อสู้กัน มีการต่อสู้ของหญิงสาวกันนะ ถือไม้เท้าเข้าห้ำหั่นจะทำการสับประยุทธ์กันตรงนี้ ในเดือนนี้นะครับในเรื่องของการงานของท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันกันสูงมากมีการต่อสู้มีการแข่งขันในองค์กรสูงเพื่อพิสูจน์ตนเองพิสูจน์ความสามารถพิสูจน์ศักยภาพตัวเองว่าเราจะผ่านโปรไหมบางคนนะอยู่ในช่วงโปรโมชั่นอยู่เราจะผ่านโปรไหมบางคนเราจะผ่านโปรตรงนี้เพื่อที่ได้รับเลือกเป็นผู้จัดการฝ่ายผู้จัดการแผนกผู้จัดการสาขาหรือผู้จัดการภาคไหมก็มีเหมือนกันตรงนี้ อยู่ในช่วงของการต่อสู้นะครับก็ขอให้ทำให้ดีที่สุดนะแอดมินก็เอาใจช่วยแต่แอดมินคิดว่าตัวคุณผ่านได้อยู่แล้วแหละนะสู้ๆมัน เรามาต่อกันไพ่ใบที่9ไพ่ใบที่9คือ ไพ่ใบที่9ไพ่ Temperance ไพ่ Temperance ไพ่ของหญิงสาวนะครับนั่งอยู่กลางแม่น้ำตัก ถือถ้วยจากใบหนึ่งและเทน้ำจากถ้วยใบหนึ่งไปใบหนึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวคุณแต่การเปลี่ยนแปลงที่นี้ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ อาจจะไม่ใช่ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นเงินเดือนมากขึ้นกิจการเจริญเติบโตขึ้นมีการขยับขยายสาขาขยายธุรกิจต่อไปมันเป็นไปได้หมดตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับตามความรู้ความสามารถที่คุณได้ทำมันขึ้นมาตรงนี้แอดมินก็โมทนาสาธุ ดีใจด้วยตรงนี้นะสู้ๆกันต่อไปชีวิตนะครับอย่าเพิ่งย่อท้อตรงนี้ เรามาสุดท้ายสรุปใบที่10ใบที่10 The Sun ไพ่แห่งพระอาทิตย์ตรงนี้ก็ความสำเร็จมันอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ไพ่แห่งพระอาทิตย์ไพ่แห่งความสำเร็จสิ่งใดที่คุณคิดเอาไว้ที่คุณปรารถนาไว้แอดมินก็ ขออวยพรนะครับเพราะว่า สิ่งดีๆเนี่ยมันรอคุณอยู่ในอนาคตแล้วอยู่แค่ว่าวันนี้นะครับชาวราศีกันทุกๆคนนะ ทุกๆท่านทุกๆคนที่ฟังแอดมินอยู่นะครับลงมือสู้ลงมือทำอย่าท้อถอยสู้กับมันนะครับเนี่ยแล้วสิ่งใดท่านตั้งใจท่านหวังเอาไว้เนี่ย 100% เนี่ยแอดมินบอกก็เลยว่าอ่ะ 90% ขึ้นไปเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จดังสิ่งที่คุณตั้งใจแน่นอนครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นคำทำนายไพ่ยิปซีทั้ง10ใบนะครับของชาวราศีกันย์ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2565 ก่อนจบนะครับแอดมินโอ๊ตก็ ขออวยพรนะครับให้ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ประสบพบเจอ แต่สิ่งที่ดีๆนะครับ ทั้งหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรืองการเงินความรักโชคลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์และ มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับทั้งทางโลกและทางธรรมและพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ สวัสดีครับ